ริงเราลงถ้ำเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเป็นมอดที่เราโหลดมันเท่าไหร่ เราครับเรามีเอนูเราครับไอ้ตุ๊กครับก่อนไหม
เขาขาบเราคือเราขาบยังไงอ่ะ ผมไม่รู้เราจะขาบยังไงดี
ตะขาบเจอตะขาบ เว้ยไปเลย อุ้ยมานี่สิ
โอ้ยโอ้ย
พี่มีทอดไหมอ่ะพี่มีทอดไหม
โอ้ยผม มี เลยมี
ไม่ใช่พี่มีฐานไหม
มี
ผมจะค้าไหมแล้วมาแบ่ง
โอ้ยผมฝ่าลุดดงโอ้ย
ที่ผมมาแบ่งไงมาแบ่ง พี่น่าหวานพี่
ผมเจอ creeper ฟรีชีพ2ตัวเลย
แล้วเราจะได้วิ่งปักในถ้ำมันไม่ต้องเหนื่อยมาก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่มองเห็นไหมผมช่วย
โคตรอึดเลย
ไม่ ไอ้ตะกอนไอ้ตาลมันต้องฆ่าพี่ผมได้เลยจงตายผมฆ่าแล้วครับพี่
โอ้
แต่คนข้างหลังมีสองตัวนี้มันก็ไม่ไหวนะครับพี่
โคตรวุ่นวายเลยว่ะ
จะทำไรจะทำไร
จริงนะผมขอบอกเลยว่าถ้ำนี้มันอลังการจริงๆนะ
พี่ช่วยด้วยพี่ตาย
จนผมแทบพูดไม่ออกเลยอะถ้าผมเห็นเงียบๆไปก็คือผมค่อนข้างจะจริงจังไปนิดนึง
ไม่ผมตาย
ใช่เพราะว่าถ้ำมันใหญ่มากเราต้องสำรวจให้มันแน่ชัดหน่อยเพราะว่านี่มันการลงถ้ำเลยนะเราจะไม่ตายง่ายๆ
แม่กินขี้แม่กินขี้แม่กินขี้
อย่างกิ๊กๆหรอกนะ
แม่กินขี้โทรมาพี่แม่กิน
เฮ้ย โอ้ยผมโดน
ผมว่าแม่กินขี้มันดูแปลกๆพี่
เฮ้ย มันอยู่ว่ามีใครพูดอังกฤษสเปนอะอังกฤษสเปน
เดี๋ยวผมขอ
ผมอยู่ก็ขยับไม่ได้
พี่เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะ
เอาผมก็จะมาตรงนี้พอดีนะ
ผมจะไปตีแมงขี้นั่นหน่อยพูดมาก
โอ้ยไปเลยเถอะสนุกผมจัดการนี่เอง
แหม น่ารำคาญจริงๆเลยมาพูดแมงกินขี้กันดูกินข้าวไปดูเนี่ย
นี่พวกแล้วสะกด เกา
เอ้ยตีอะไรดิ
เธอพวกกระเพจ
ก็กดตีนเอ้ยกินไปหาแมงกินขี้โอ้ย เป็นเรื่องดี น้อยนี่แมงกินขี้กลับบ้านไปเจอแน่ หนุ่มดำนะ
แล้วเรียกว่าการบุกของซอมบี้กับสกรัน การแตกแยก ในเผ่าพันธุ์เองกัน
ฮัลโหลฮัลโหลพวก
แล้วได้เสียงใคร
ฮัลโหลพี่ผมโทรมาเอง
อ๋อได้ยินมาจากทางราชการสื่อสารทางจิตใช่ไหม
โอเค พี่รู้ไหมตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วนะ
ครับครับครับ
บ้านไอ้เมกินขี้อ่ะ
แล้วคุณยัดเยียดโทรศัพท์ให้ผมตอนไหนวะเนี่ย
อ๋อมันเป็นทางบลูทูธจิตวิญญาณนะครับพี่
โอ้โห พี่ส่งจิตมาหาผมเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้ นั่นเนี่ยพูดอะไรจะมีอะไรให้ผมพูดฟัง
ตอนนี้ผมกำลังเก็บการแมงกินขี้ครับผมเปลี่ยนชื่อมาเรียบร้อยแล้วครับชื่อมันทุเรศนะครับใช่ไหมครับพี่
ชื่อใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวคุณดูกินข้าวไปหรอกครับผมก็เลยเปลี่ยนมันให้ว่าไอ้เตี้ยหมาเอาไม่ใช่ครับผมตั้งชื่อว่ามันให้มันว่าไอ้เตี้ยครับ
มัน โอ
อย่างน้อยก็สะใจครับตอนเรียกมัน
้ ไอ้
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับพี่ใช่ไหม
ใช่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 แต่ว่านะเราต้องมาถอจบคลิปก่อนนะเพราะว่าผมก็ไม่บอกเลยผมบอกเลยว่าเวลามันไม่มีจริงๆนะซึ่งเราก็ต้องมาจบคลิปตรงนี้แล้วล่ะ
แรง โอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านเลยนะครับ
ซึ่งก็ขอโทษด้วยนะถ้าคลิปเป็น
เย้
แบ็คหน่อยก็ขอโทษจริงๆเพราะผมค่อนข้างจะไม่มีเวลามากขนาดนั้นนะแต่ว่าเอาไว้วันหลังแล้วกันนะพวกเราก็จะ ใช่ไหมให้ ใช่ไหมทุกอย่างเราต้อง
ใช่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 
เราต้องไปบุกถ้ำให้ได้ บอกเลยว่าวันอื่นผมอาจจะมีเวลานะอาจจะทำคลิปได้วันนี้เอาล่ะ
ใช่ ผม โอเค ดีใจด้วยว่าไอ้เจ้าขี้นะเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นไอ้เตี้ยวู
มันก็เลยเหมือน้บูลลี่อยู่ดีอะ
ช่างมันเถอะครับอย่างนั้น
เอาแล้วขอจบคลิปนี้กันเลยแล้วก็ฉันตามแล้ว
พูดของเราหน่อย
เขาไปก็ได้เอาคลิป ผมมดไดโนเสาร์แล้วก็ไปกับผู้ช่วยแล้วนะครับช่วยกับแบบว่าบ๊ายบายแล้วล่ะ
บา ย
แล้วผมก็เลยเกิดใช้ตามด้วยล่ะ พูดกันไปแล้วลืมกดไลค์กดเดินกดตามผมด้วยล่ะแล้วก็ไปก่อนนะผู้ช่วยค่ะ
แพ้